สวัสดีครับคุณครูครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการ จัดทำ โครงสร้างของคะแนน ก่อนที่จะ ดำเนินการกรอกคะแนนลงในระบบ Toschool นะครับ ลำดับแรกนะครับให้คุณครู เข้าไปในระบบก่อนนะครับในระบบของ Toschool นะครับ เสร็จแล้วให้คลิกปุ่มทำคะแนนนะครับ ปุ่มทำคะแนนตรงนี้ นะครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกปุ่ม เข้าสู่หน้าจอ เข้าสู่หน้าจัดทำคะแนนนะครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูเลือกนะครับว่าจะใช้วิชาอะไร นะครับว่าจะทำในรายวิชาอะไร ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่าง วิชาวิทยาการคำนวณม สอง นะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูกดปุ่มดาวน์โหลดข้อมูลนะครับปุ่มสีแดงตรงนี้ คลิก มันก็จะ ขึ้น ห้องมาให้นะครับขึ้นห้องมาให้เรา ในที่นี้ในการตั้งค่าคะแนนนะครับคุณครูไม่จำเป็นต้องเลือกห้อง ห้องสองนะครับเราทำครั้งเดียวก็คือทำที่ห้องหนึ่งนี้ก็ได้ครับ มันจะนำไปใช้ได้ทั้งสองห้อง นะครับ อ่ะเสร็จแล้วกดปุ่ม แสดงข้อมูลคะแนนห้องที่เลือก นะครับ คลิก อ่ามันก็จะขึ้น หน้าต่างข้อความเตือนแบบนี้มานะครับเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เริ่มทำตั้งค่าคะแนนเลย นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค ลำดับต่อไปให้กดปุ่ม ตั้งค่าคะแนน นะครับ กดปุ่มตั้งค่าคะแนนเสร็จปุ๊บ จะขึ้นหน้าต่างเล็กๆอย่างนี้มานะครับ ให้คุณครูกดปุ่ม จัดทำหน่วยการเรียนรู้ก่อนนะครับ คลิกจัดทำหน่วยการเรียนรู้ เสร็จแล้วกดปุ่มเพิ่มแถวครับ เมื่อกดปุ่มเพิ่มแถวปุ๊บ อ่าทีนี้ พวกหน่วยการเรียนรู้ตรงนี้เราไปเอามาจากไหน ให้เราไปเอามาจากโครงสร้างรายวิชาของตัวเองนะครับของผมเตรียมไว้แล้วนะครับ อันนี้ของมมสองนะครับก็ เลือก นะครับ เลือกข้อมูลครับเลือกชื่อหน่วยการเรียนรู้ แนวคิดเชิงคำนวณ ตัวชี้วัดนะครับตัวชี้วัด ก็ ก็จะเป็นว สี่จุดสอง มสองทับหนึ่งนะครับ ก็ คัดลอกเลย ก็แหวน สี่จุดสอง พยายามพิมพ์ใส่เป็น ตัวเลขอาราบิกนะครับ สี่จุดสอง ม สอง ทับหนึ่ง นะครับ แล้วก็วางไปเลยนะครับตรงนี้คลิกขวาวางไปเลย เสร็จแล้ว ตรง ตรง ตรงนี้พยายามตัดคำให้ด้วยนะครับมิฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ตัดคำ กด enter ลงมาแบบเนี้ย มันจะพิมพ์ออกมามันไม่สวยนะครับ คะแนนนะครับคะแนนระหว่างภาคเรียนนะครับ คะแนนระหว่างภาคเรียนก็ ในโครงสร้างเราได้กำหนดไว้แล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับ สิบคะแนน ใช้เวลาสอนกี่ชั่วโมง สองชั่วโมงนะครับ ตรงบริเวณนี้เดี๋ยวเราค่อยมากำหนดทีหลังก็ได้นะครับ เพิ่มแถวไป หน่วยที่สอง การแก้ปัญหาด้วย Python นะครับ การแก้ปัญหา โปรแกรมภาษา Python เราใช้ตัวชี้วัดไหนตัวชี้วัดที่สองนะครับ ตัวชี้วัดที่สองออกแบบ และเขียนโปรแกรม ที่ใช้ตรรกะและฟังก์ชันในการแก้ปัญหา อแหวน สี่จุดสอง ม สองทับสอง อันนี้ก็สิบ อันนี้มันยากหน่อย ใช้เวลาสอน ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมง อ่าแล้วก็เพิ่มแถวอีกเพิ่มแถวไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับ จนกว่าจะครบ Scratch นี่ก็ไปไหนล่ะ Scratch นี่ก็ยากนะครับ จัดให้สัก สามชั่วโมงแล้วกัน แถวที่สี่ หน่วยที่สี่หลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ หลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ อันนี้ตัวชี้วัดที่ สามนะครับ ตัวชี้วัดที่สาม วอแหวน สี่จุดสอง มอม้า จุดสองทับสาม ก็ไล่ตัด ข้อความลงมา เพื่อความสวยงามนะครับ เวลาพิมพ์ออกมาก็เอกสารของเราก็จะได้สวยงามนะครับ ตรงนี้จำได้ว่าใส่สิบ นะครับ สิบน้ำหนักคะแนนเป็นสิบ เทคโนโลยีการสื่อสาร ยังใช้ตัวชี้วัดที่ สามอยู่ ชั่วโมงนะ สี่สอง สาม แล้วก็ หน่วยสุดท้าย การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ อย่างมีความรับผิดชอบ อันนี้จะเป็นตัวชี้วัดสุดท้ายนะครับ เป็นตัวชี้วัดที่สี่ ขออภัยครับ แหวน สี่จุดสอง มอม้า สองทับ สี่ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย มีความรับผิดชอบและสร้าง มีความรับผิดชอบสร้างและแสดงสิทธิ์ในการเผยแพร่ ในการเผยแพร่ผลงานเคาะลงมา เหตุผลที่ต้องเคาะกลัวมันจะไปชนปริ้นออกมามันก็จะทำให้กระดาษมีปัญหานะครับ สิบ อันนี้ใช้เวลาสอน กำหนดให้สาม นะครับพยายามนับตรงนี้ให้มัน ให้มันครบ ครบตาม ตามหน่วยกิตนะครับอย่างของผมอันนี้มันศูนย์ เอ่อขออภัยครับ มัน ศูนย์จุดห้า หน่วยกิต นะครับ แต่ว่าผมแบ่งไปสอบอีกหนึ่งชั่วโมง นะเพราะฉะนั้นก็เอามารวมกันไปเลย นะครับ ตรงนี้เป็นสี่เลยแล้วกัน นี่เป็นสี่ อันนี้ เป็นสี่อ่าจึงจะครบยี่สิบทีนี้คะแนน midterm อ่าของผมผมจะสอบ อ่า midterm กลางภาคนะครับก็อยู่แค่สามหน่วยนะครับ สามหน่วย ก็ จะมี ก็แบ่งแบ่งคะแนนตรงนี้ไปให้ครบยี่สิบนะครับ ก็แนวคิดเชิงคำนวณผมให้ ห้าภาษา Python ผมให้ สิบนะครับ เอา ภาษา Python เอาห้าก็พอเพราะว่า Scratch จะมาเป็นสิบเป็นยี่สิบนะครับ เสร็จแล้วก็ สอบปลายภาคแนวคิดเชิงคำนวณผมก็เอามาสอบหนึ่งข้อ หนึ่งคะแนนภาษา Python ผมก็ให้สองข้อ นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ห้า ห้า ห้ารวมเป็น ยี่สิบดูให้ดีนะครับรวมเป็นยี่สิบ นะครับเสร็จแล้วก็ บันทึกครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ ก็กากบาทออกไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ